สวัสดีครับ ผมเป้มอเตอร์นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Toyota Hilux REVO เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น E Prerunner Auto นะครับ ตัวนี้เป็นตัว E นะครับ เป็น Prerunner ตัวยกสูง เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ ราคาออกห้างอยู่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ย้ำว่า แปดแสนห้าหมื่น บาท เพราะ หนึ่ง ยกสูง สอง คือเป็นรถเกียร์อัตโนมัตินะครับผม ตัวนี้เป็นตัว E นะครับ รถผู้หญิงใช้มือเดียวออกห้างนะครับผม เดิมทั้งคันไม่มีทำสีนะครับ มีทำสีอยู่ชิ้นเดียวนะครับ ทั้งคันทำสีอยู่ชิ้นเดียวคือกันชนหน้านะครับ กันชนหน้าเขาไปชนหมามานะฮะ กันชนหน้าไปชนหมามา แล้วกันชนมันแตก เราก็เลยทำสี คันหน้าเดิมเม็ดอาร์คเดิมไม่แกะไม่รื้อนะครับ เดิมทั้งคันนะฮะ ดูได้นะครับผม เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ เดิมทั้งคันนะครับ น็อตฝากระโปรงอยู่ครบไม่เคยแกะไม่เคยรื้อครับผม ภายในสะอาดเรียบร้อยนะครับ ไมล์เก้าหมื่นโล ย้ำว่าไมล์เก้าหมื่นโล ไมล์แท้นะครับ รถปีสิบ รถปีสิบหกนะครับผม ออโต้นะครับ ยกสูงนะฮะ ปี สองพันสิบหก นะครับ คันนี้เช็คราคาตลาดได้ ราคาตลาดขายกันสี่ปลาย ผมขายอยู่ สี่สามเก้า นะครับ สี่สามเก้า สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สำหรับ Hilux REVO คันนี้เดิมทั้งคันนะครับ ไม่มีแกะไม่มีรื้อนะครับ มีทำสีที่กันชนหน้าชิ้นเดียวครับ ทำสีกันชนหน้าชิ้นเดียว ไม่เคยชนไม่เคยคว่ำรับประกันนะครับ ไม่เคยชนไม่เคยคว่ำไม่มีจมน้ำครับคันนี้นะครับผม เดิมทั้งคันครับผม เดิมทั้งคันนะฮะ จะมีริ้วรอยบ้างนะครับ รถใช้งานรถผมไม่เคยทำสีนะฮะ มันจะมีริ้วรอยบ้างนะครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับ ปี สองพันสิบหก สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท Prerunner สองจุดสี่ E Auto นะครับผม นี่ครับ ประหยัดน้ำมันทนทานยอดฮิตนะครับ ขอบคุณครับ